ทำไมกิฟซี่มึงได้ยินตรงกลางตรงหน้าตลอดเลยวะ
มึงยืนเลยมึงตัวเล็กมึงยืนเลย
เข้าใจไง
หรอ
กูอ้วนกูอยู่ข้างหลัง
เข้าใจ
ทำไมกิฟซี่แม่งได้ชุดโป๊สุดเลยวะอย่างเงี้ยอย่างเรา
ไม่มีไม่แต่พวกเราจะเป็นแบบว่าใครทำอะไรได้ก็ทำไปเลยอย่างเช่นแบบถ้าใครร้องได้ก็ร้องไปเลยกูไม่ร้อง
อ๋อไม่มี เออจริง
เพราะว่าขี้เกียจ
ก็ได้
ก็ไม่
อย่างอัลบั้มแรกเงี้ยไม่มีใครร้องได้เลยฮะนี่ก็แบบร้องได้เยอะสุดเขาก็ให้ร้องแบบเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย
มันขึ้นอยู่กับว่าเหมาะกับท่อนไหน ลองไป
เรารู้สึกปะเราไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึก
ไม่
ไม่เพราะไม่งั้นเวลาถ้า
ดี
จริง
ขึ้นเวทีแล้วได้ท่อนยากมันลำบากไง
อ่ะแล้วถ้าเกิด
จริง
ก็เลยเอาไป
เต้นเต้นก็คนนี้
เต้นก็คือแล้วแต่เลย
แล้วแต่
ก็เต้นต่างเต้นใครเต้นมันไง
มันเหมาะกับใคร ใช่เต้นใครเต้นมันก็ไม่
เออไม่แคร์
เห็นแล้วว่าเต้นใครเต้นมันชาวเน็ตก็เห็นว่าเต้นใครเต้นมันแต่สุดท้าย
ก็เต้นใครเต้นมันไง
เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะหลายๆครั้งที่เรากลับไปดูอ่ะมันไม่ใช่ไม่พร้อมเว้ยแต่มันคนละลาย
อืม เออ
โอ๊ยมึงเงียบเงียบ
คือแม่งเต้นท่าเดียวกันที่ไม่เหมือนกันจริงๆ
ไม่
คือเต้น
นั่นนี่
จริง
อย่าวิเคราะห์เลย
มึงอะตัวดีเลย
อยากให้ชาวเน็ต คือกิฟซี่อ่ะก็คือนั่งคุยกับเพื่อนๆและแฟนคลับอ่ะอยู่
นั่งอยู่บนโซฟา
ริมขวาคือนั่งเลยแล้วในขณะที่ทุกคนก็แบบร้องเพลงอยู่
ร้องเพลงเต้นอ่ะถ้าเกิดถามย้อนกลับไปอีกนิดนึงว่าถ้าเกิดแบบเนี้ยอีกสามคนรู้สึกป่ะว่าอ่ะหาเงินเท่ากูกูร้องกูเต้น
อ๋อไม่
โอ๊ย
ไม่อะ
ไม่
คิดมาก
ว่าแบบ
เฮ้ยมันมีที่ต้องถามเนี่ยเพราะมันมีอะไรแบบนี้ที่พวกเคยสัมภาษณ์เด็กกามิมาเยอะแยะเนี่ย
ไม่เคยซื้ออะไรเลยอะ จริงเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
คิดมากไป
กามิอะร้ายกว่าพวกเธอสี่คนเยอะค่ะ
เอาเอาโห
นี่เลยเหรอ
จำไว้นะเธอพวกเธอเห็นหน้าพวกฉันอย่างเงี้ย
คือไม่คิดเลยคิดแค่เอาแค่เหมาะกับตัวเอง
ใช่
จริง
ตัวเองใส่แล้วรู้สึกตัวเองโอเคจบแล้วไม่
สวย
ถ้าตัวเองไม่โอเคก็ไฟ
ได้ไปคิดว่าแบบ
ใช่
ถ้าเพื่อนไม่สวยก็แบบบอกเพื่อนว่าเอออันนี้มึงไม่ค่อยโอเคก็
เออ
ไม่มีการซีนกันไม่มีแบบว่า
แบบ ไม่มี
ไม่
ทุกคนช่วยกันผลักดันแล้วก็ขึ้นกันไปหมด
ใช่
ส่วนมากจะไฟเพื่อตัวเองอะถ้ามันไม่เข้ากับเราเราก็ไฟให้เราไม่เกี่ยวกับเพื่อน
อ๋อ